สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่การทำนายทายทักนะคะ ในเรื่องของดวงความรัก เราจะมาพยากรณ์สำหรับคนโสดด้วยและคนมีคู่ของคนเกิดทั้ง 7 วันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะร้อยเรียงเรื่องราวไปตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงคนวันเสาร์กันเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เราพยากรณ์กันในแบบพอดแคสต์ฟังง่ายๆ สบายๆค่ะ ฟังเพลินๆ ไม่ต้องมานั่งจ้องนะคะ ฟังในทุกอิริยาบถที่คุณทำกิจกรรมใดๆอยู่ก็ตามนะคะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะทำนายดวงความรักที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหชอบซะเหลือเกินนะคะ เราจะขอเริ่มที่คนวันจันทร์นะคะ ภาพรวมคนวันจันทร์เนาะในด้านของความรักนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะคะ เขาเรียกว่าดวงความรักของคุณน่ะอาจจะมีเกณฑ์ความสัมพันธ์เก่าๆกลับเข้ามาเนาะแต่ว่าความสัมพันธ์เก่าๆนั้นการกลับเข้ามาอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของความรักนะคะ ถ้าคนเก่าติดต่อคุณกลับมาอาจจะมีเรื่องราวของผลประโยชน์แอบแฝงก็เป็นได้ อาจจะมีเรื่องราวให้เราต้องช่วยเหลือเขามากกว่าที่เขาจะกลับมาเป็นคนรักนะ ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะ คนโสดที่เกิดวันจันทร์ยังคงคุยไปเรื่อยๆ ยังไม่สามารถค้นพบตัวจริงของคุณได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ มาเข้าสู่คนมีคู่กันบ้างนะคะ ความรักนะคะ ได้เดินทางมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจแล้วล่ะค่ะว่าคุณอยากจะแต่งงานหรือคุณจะมั่นหมายแล้วนะคะ หรืออย่างน้อยตกลงกันได้ในเรื่องที่เรารู้สึกว่าขัดแย้งกันในเรื่องของความสำคัญในการไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ถึงเวลาตัดสินใจแล้วค่ะ ส่วนคนที่มีครอบครัวนะคะ ลดความหวาดระแวงลงหน่อยนะคะ ความรักอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยเชื่อใจกันสักเท่าไหร่ จึงทำให้สถานการณ์ช่วงนี้บ่งบอกว่าเวลาแฟนไปไหนห่างไกลสายตากลับบ้านผิดเวลาคุณจะเครียดมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะเกิดความไม่ไว้วางใจและแฟนคุณก็ไม่ค่อยจะกลับบ้านตรงเวลาสักเท่าไหร่ จึงทำให้คุณยิ่งคิดมากไปกันใหญ่ แต่ตลอดในช่วงของตั้งแต่วันจนที่1นะคะ ไปจนถึงวันที่ 16 มันยังไม่มีอะไรต้องกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ ยังคงอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอยู่นะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าสู่คนวันอังคารกันบ้างนะคะ คนวันอังคารภาพรวมพลังงานนะคะ แหมคนโสดก่อนเนาะ คนวันอังคารสถานะโสดของคุณท่านใดก็ตามที่หลงรัก หรือชอบพอคนที่เป็นลูกครึ่งนะ หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ซึ่งอาจจะเป็นความรักทางไกล หรือเป็นความรักที่เขามาอยู่ที่ประเทศไทย หรือคุณเดินทางไปต่างประเทศก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือชาวต่างประเทศ ช่วงนี้นะคะ เหมาะที่จะเข้าถึงและเจรจาความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของคุณค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี มันจะเก็บเอาไว้มันจะอึดอัดจะได้รู้กันไปเลยว่าเขาชอบเราหรือไม่ชอบเรา คุณกล้าพอหรือเปล่าคะ ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องบอกความรู้สึกแล้ว ไม่งั้นคุณก็จะติดกับดักและหลงเขาอยู่แบบนี้จนคุณอาจจะปิดประตูเขาเรียกว่าปิดประตูดวงความรักได้เนาะ ไปต่อคนมีคู่นะคะ คนที่มีคู่หรือว่าคู่รักคู่แต่งงาน ช่วงนี้เป็นอะไรเอ่ย รู้สึกอึดอัดใจ เก็บความรู้สึกเอาไว้มากมายเลย น้อยอกน้อยใจความรัก แฟนดูไม่สนใจ แฟนดูไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า 2 สัปดาห์นี้ บทน้ำตาจะไหลก็ไหล บทจะโพร่งออกมาด้วยความรู้สึกที่มันอัดอั้นในใจ ปัญหาอะไรก็ตามเกี่ยวกับความน้อยใจแฟนจะถูกเปิดเผยในช่วง 2 สัปดาห์นี้ อย่างหมดเปลือก เขาเรียกว่าเปิดอกคุยกันเลยก็ตาม แต่สถานการณ์บ่งบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนิสัยใจคอ และจะทำให้คุณสบายใจขึ้นค่ะ ลองคิดดูว่าจะทำความรู้สึกหรือจะวางความรู้สึกหรือจะเจรจากับเขาอย่างไร แต่สุดท้ายความอึดอัดใจของคุณในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ มันจะถูกเปิดเผยในช่วง 2 สัปดาห์นี้นะคะ ไปต่อค่ะ คนที่เกิดวันพุธกันบ้างนะคะ คนวันพุธขาถ้า คุณคนโสดสถานะโสดแล้วคุณรู้สึกว่าคุณแอบรักแอบชอบไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะหรืออาจจะมีการเจรจางานผูกสัมพันธ์กันต่างองค์กรก็ตามฐานะลูกค้าก็ตามหรือฐานะเจ้าหน้าที่ที่มีเกณฑ์ติดต่อสื่อสารแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบคุณแอบรักแอบชอบนะคะช่วงเวลานี้จะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นแหมเขารู้สึกจะติดต่อคุณมากขึ้นด้วยซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ในใจนะคะและคุณกับเขาจะมีโอกาสตกลงกันได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอย่างน้อยนะคะก็อาจจะมีการพบเจอนัดหมายกันโดยเอาเรื่องงานมาอ้างว้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะเชื่อว่าคุณต้องพอใจแน่ๆค่ะไปต่อค่ะ สำหรับคนที่มีคู่รักหรือคู่แต่งงานนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ความโรแมนติกมันหายไปไหนเอ่ย ว้าเหวหัวจิตหัวใจนะคะ ประหนึ่งว่าความรักเราถูกแช่ในช่องฟรีซนะ แข็งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไร้ชีวิตชีวานะคะ เขาเรียกว่าความรักไม่โรแมนติก ไม่มีความเร่าร้อน ไม่มีความอบอุ่น แฟนไม่ทำกันบ้าน ทำไมเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นคนวันพุธจ๋า คุณจะรู้สึกว่าความรักช่วงนี้ทำไมเขาดูเหินห่าง ทำไมเขาดูไม่ค่อยจะโรแมนติกใส่เรา แล้วทำไมเนาะเขาถึงไม่ค่อยให้เวลาเราสักเท่าไหร่นะคะ มันดูเย็นชานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแฟนของคุณอาจจะช่วงนี้เครียดในเรื่องของงานก็เป็นได้ ดังนั้นลองถามเขาดูหน่อย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำคนวันพุธนะคะ เสื้อผ้าเก่าๆ โอ้ยมันใส่สบายกลางคืนคอย้วยคอยานกางเกงไม่รัดรูป ไม่มีความเซ็กซี่ บางทีเราต้องแก้ที่ของเราก่อนนะคะ ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนนะคะ หรือปะพรมนะคะ ตัวเราให้มีความหอมยั่วยวนสร้างบรรยากาศกันหน่อยนะคะ แนะนำว่าเติมอัดฉีดความรักให้มากๆ มันดูเย็นชาอาจจะเป็นเพราะว่าเราจะต้องปรุงแต่งตัวเราด้วยนะคะ อันนี้คือคำแนะนำนะ ไปต่อจ้า คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ สำหรับคนโสดกันก่อนนะ สถานะนี้เมื่อไหร่จะหลุดไปจากเราเสียทีเนาะ คนวันพฤหัสเนาะ นักพยากรณ์วาสนาจะบอกแบบนี้ค่ะ ความรักช่วงนี้มักอยู่เป็นโสด เอ้า ไม่หลุดอีก อะ ยังไปต่อกับความโสดก็ได้ในเมื่อเขาเป็นเพื่อนสนิทเราไปแล้วเนาะ แต่คุณก็มีความสุขดีนะ หลั่นล้าดีใช้ชีวิตได้อย่างอิสระดี คุณต้องถามใจตัวเองหน่อยนะคะว่าบางทีเวลาที่คุณมีความรักหรือมีคนคุยบางทีคุณก็รู้สึกหงุดหงิดนะ เวลาที่คุณมีความรักหรือว่าคนคุยของคุณน่ะแสดง คำพูดหรือการสื่อสารที่มันไม่ถูกจริตใจคุณน่ะ บางทีคุณก็รู้สึกแบบเอ้ยอะไรเนี่ยนะคะ ดังนั้นบางทีตัวของคุณเองอาจจะรักชีวิตที่อิสระ อยากที่จะมีเวลาส่วนตัว อยากจะโสดมากกว่า เหงาเป็นพักๆเลยอยากจะมีใคร แต่ทุกวันนี้มันก็ยุ่งจนหัวหมุนอยู่แล้วนะคะ ความโสดจึงเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของคุณในช่วงเวลานี้ ต่อให้มีคนคุยช่วงเวลานี้ก็ยังหาคนถูกใจไม่ได้ 2 สัปดาห์นี้โสดแบบสนุกสุดเหวี่ยงไปก่อนนะจ๊ะ ไปต่อค่ะ สำหรับคนที่เป็นคู่รักกับคู่แต่งงานอยู่กลุ่มเกณฑ์เดียวกันเนาะ แหมช่วงเวลานี้นะเป็นช่วงเวลาที่ความรักไม่ซีเรียสค่ะ อะไรมันจะเป็นยังไงไม่เป็นไรขอให้อยู่ในพื้นฐานของความซื่อสัตย์ เพราะตอนนี้ทุกวันนี้ก็เหนื่อยหาเงินนะ เหนื่อยทำงานนะคะ คุณ ทั้งตัวคุณ ทั้งตัวแฟนของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือสร้างครอบครัว หรือสร้างความเป็นอนาคตให้กับบุตรหลาน ดังนั้นเป็นช่วงของการทำมาหากินค่ะ ความโรแมนติกไม่เกิดคุณก็ไม่ได้ซีเรียส ความเอาใจใส่บางทีมันดูขาดตกบกพร่อง แต่คุณรู้อยู่ดีว่าเขากำลังตั้งใจทำงานเพื่อเรา ตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวจึงทำให้ความรักช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ของความเข้าใจ และเป็นเกณฑ์การให้กำลังใจในแต่ละวันซึ่งกันและกันซะมากกว่าค่ะ แต่ต้องระมัดระวังอารมณ์ความเหนื่อยความหงุดหงิดนะคะ แล้วก็น้ำเสียงคำพูดไว้ด้วย เพราะว่าต่างคนต่างเหนื่อยในบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะส่งผลพอเรากลับมาเจอกัน มันอาจจะตัดพ้อหรือบ่นหรือรำคาญกันได้บ้าง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้มันจะส่งผลไม่ดีต่อความเป็นคู่รักของเราได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเขาจะคิดว่าเราไม่ค่อยเข้าใจเขา ตัวเราก็เลยจะคิดว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจเรา จริงๆแล้วเหนื่อยทั้งคู่มากกว่า เป็นกำลังใจให้คนวันพฤหัสนะคะ ความรักต้องอาศัยความเข้าใจ ปัญหาเรื่องอื่นน่ะมันไม่ค่อยเกิดขึ้นสักเท่าไหร่ค่ะ ไปต่อค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์กันบ้างนะคะ สถานะคนวันศุกร์นะที่โสดโสดนะคะ โสดอะไรจะนักขนาดนี้นะ จะหนักหนาขนาดนี้นะคะ เอาละค่ะ คนโสดอยากจะบอกว่า ดวงค่อนข้างดีด้านความรักนะคะ เอาจริงๆ เอาจริงๆนะ มีมาให้เลือกนะ ทั้งคนที่รักท่าน โอ้ มีคนแอบรักเรานะ รักเราด้วย แล้วก็เขาอยากเลือกท่าน และก็มีทั้งที่ท่านน่ะนะคะ ไปแอบชอบเขา ทีนี้มันจะใช้คนคนเดียวกันหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องลุ้นในแต่ละคนนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าคุณรู้สึกกำลังถูกอกถูกใจ คนผิวสองสีนะ หรือคนที่หุ่นแบบอวบๆนะ มีเนื้อมีหนังหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะคุณแอบชอบคุณบุรุษหรือคุณสตรีก็ตาม แหม คนเหล่านี้เขาก็มีใจนะตรงกับที่คุณแอบชอบเขาอยู่หรือเปล่านะ หรือว่าใครช่วงนี้โสดแล้วมีคนเข้ามา คนคนนี้อาจจะเป็นเกณฑ์ได้พบรักกับคุณก็ได้ เขารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเนื้อคู่กันเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ขอให้คนโสดมีความสุขกับการเลือกคู่ในรอบช่วง 2 สัปดาห์นี้นะคะ ไปต่อค่ะ สำหรับคู่รักคู่ครองกลุ่มเกณฑ์เดียวกันนะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะ เต็มไปด้วยพลังงานของการเซอร์ไพรส์ การเซอร์ไพรส์ของแต่ละคู่ไม่เหมือนกันนะ บางคู่อาจจะพาไปนั่งกินร้านอาหารที่ดูดีดูดีใช่ เพราะอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องของการงาน ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับโชคลาภ ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลานนำพา เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆ ผลการเรียนดีๆมาให้ ทำให้ครอบครัวของคุณ ทำให้คู่รักแบบคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเฉลิมฉลองขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคู่จะเจอเรื่องราวดีๆ เรื่องอะไร สุดท้ายมันก็จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้ในครอบครัวอยู่แล้ว ความสุขความรักอยู่ในช่วงอบอวล แล้วก็ข่าวดีมากมายเลยค่ะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์หาฤกษ์หายามและได้ฤกษ์ที่ดีด้วยในการมั่นหมายสู่ขอสำหรับคนโสดก้าวต่อไปในคำว่าครอบครัวค่ะ ส่วนคนที่เป็นคู่รักนะคะ อาจจะมีความชัดเจนนะคะ ข่าวดีหรือการต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในครอบครัว อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือข่าวดีของบุตรหลานที่นำพาเรื่องการเรียนมาให้เราก็ได้ ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีกลมกลืน กลมเกลียว และสมัครสมานสามัคคี ความรักภายในครอบครัวจะอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ มีปัญหากันจะคลี่คลายเบาบางเข้าใจกัน หรือถ้าสุขดีอยู่แล้วนะคะ ในความเข้าใจยิ่งมีความสุขมากขึ้นในช่วง2สัปดาห์นี้ค่ะไปต่อจ้า คนวันเสาร์กันบ้างนะคะ สถานะคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สดใสซาบซ่า สู้ซ่ากระชุ่มกระชวยค่ะ นักพยากรณ์วาสนาต้องเรียนแบบนี้เลยนะคะ ทั้งคนเก่า โอ้ คนรักเก่านะคะ และใหม่ว้าวนะคะ จะมีมาให้เลือกนะคะ ทีนี้คุณจะเอายังไงล่ะ จะเลือกใครดีล่ะ หรือจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคน หรือจะประคอง เขาเรียกว่าอะไรนะ ประคองโรคสองใบ เอายังไงดี เอายังไงดีนะคะ กับเรื่องราวความรักนะคะ นั่นหมายความว่าคุณมีดวงมีเสน่ห์นะคะ และใครๆก็ต่างอยากจะเข้าใกล้คุณในรอบนี้ เขาเรียกมีเสน่ห์ ใส่เสื้อตัวเดิมนะ ปกติฉันก็ โอ้ ปกตินะ แต่ทำไมวันนี้ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน เสื้อเดิมๆ ชุดเดิมๆ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะทำไมคนมองจากนี่แหละ เขาเรียกว่าออร่าแห่งความรักมันเกิด ดังนั้นดวงของคุณช่วงนี้มีเสน่ห์ จงบริหารเสน่ห์ให้สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยนะคะ เลือกจะรักเก่ารักใหม่ก็ขอให้คุณมีความสุขก็แล้วกัน คนมีคู่หรือคู่ครองนะคะ อยู่ในกลุ่มเกณฑ์เดียวกันค่ะ ภาพรวมพลังงานดีสดใสเหมือนกับคนโสดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ ถ้าคุณเป็นฐานะของคู่ครองอาจจะได้รับข่าวดีนะใครที่เพิ่งจีบกันครั้งแรกอาจจะได้เริ่มการเปิดตัว เปิดตัวแล้วก็เข้าสู่การพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ พบปะผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอาจจะมีเรื่องราวการมั่นหมายสู่ขอกำหนดพิธีมงคลสมรสกันเกิดขึ้น ดีใจด้วยนะคะ เพราะคนมีคู่กำลังก้าวเข้าสู่วันสำคัญของคุณทั้งคู่ จุดเปลี่ยนความรักที่มั่นคงขึ้นค่ะ ดีใจด้วย หรืออาจจะเป็นการสร้างสิ่งใหม่ๆนะคะ เขาเรียกว่าซื้ออะไรใหม่ๆเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ของเรา เช่นบ้าน รถ หรือการทำธุรกิจร่วมกันก็มีจุดเด่นในช่วงนี้ค่ะ ไปต่อคำว่าครอบครัวนะ ครอบครัวจะแหมรู้สึกว่าช่วงนี้จะดูแลกันจังเลยนะ อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาดูแลใส่ใจสุขภาพ อาหารสุขภาพนะคะ ครีมบำรุงนะคะ ทำเสริมสวยเสริมหล่อ เหมือนพากันไปหล่อไปสวยพร้อมๆกันซื้อเสื้อผ้าใหม่ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าในทุกๆรูปแบบแบบครบวงจร ทั้งสามี ทั้งตัวคุณภรรยานะคะ ดังนั้นเป็นช่วงเวลาของการดูแลกันและกันเป็นอย่างดี ตามอกตามใจค่ะ และก็ปรับปรุงโฉมนะคะ ให้หล่อน่ารักเขาเรียกว่ามีจุดเปลี่ยนในทิศทางที่ดี ความรักดีนะคะ รักเรามากขึ้น แล้วบางจังหวะทำไมดูหึงเรามากด้วยอ่ะก็ถือว่าเป็นความรักที่รู้สึกหวงแหนมากขึ้น ดีใจด้วยนะคะ คนวันเสาร์ไปต่อค่ะสุดท้ายปลายทางคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ขาใครอยู่ในสถานะคนโสด แหมรอบนี้นะคะ ความรักคนโสดจะมีคนที่ขยันส่งขนมจีบ ขยันมอง ขยันจีบเราทั้งทางตรงและทางอ้อม บางคนเจอเราในที่ทำงานองค์กร เข้ามาจีบเลยเนาะจีบแบบจริงๆจังๆแบบชัดเจนมากๆ บางคนอาจจะเจอความสัมพันธ์มาจีบเราทางออนไลน์ แล้วก็จีบแบบเช้าถึงเย็นถึงส่งข้อความอยู่นั่นแหละ คุณจะเจอคนตื้อสายตื้อนะคะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ในช่วง2สัปดาห์นี้ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก เอาละสิ คุณจะไหวไหม คุณจะหวั่นไหว เขาเรียกหวั่นไหวไหมนะคะอ่ะ ทีนี้แต่ก็อยากแนะนำว่าก็ไม่ควรใจร้อนนะคะ เพราะว่าสายตื้อเนี่ยเขาสายเปย์ด้วย เอาละจัดเต็มจัดหนัก คุณก็ไม่ควรใจร้อนรีบด่วนรักเขานะคะ ดูให้ดีๆก็แล้วกันนะ ไปต่อค่ะ ในกลุ่มคู่รักคู่ครองอยู่ในกลุ่มเกณฑ์เดียวกันนะคะ คนรักยังคงฟังผู้ใหญ่เนาะ และผู้ใหญ่คนนี้ ก็ยังคงเหมือนกับว่าคอยเป็นกาวใจให้กับคุณทั้งคู่อยู่นะคะ ดัง ก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาปรับความเข้าใจกันมากขึ้น ในกรณีที่คู่รักหรือคู่ครองกำลังมีปัญหาใจกันอยู่นะคะ อาจจะตกลงอะไรไม่ได้ ปัญหานี้อาจจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่มันก็จะคลี่คลายแล้วก็เคลียร์ใจกันได้นะคะ เพราะมีคนกลางนั่นเอง ในขณะเดียวกันนะคะ อาจจะต้องลดบทบาทนิสัยความใจร้อนของทั้งคู่ หรือต่างคนต่างก็มองว่าเหตุผลฉันดีเหตุผลฉันก็โอเคนะ มันก็เลยประหัตประหารความรู้สึกกันนะคะ แล้วก็ระมัดระวังคำพูดคำจาที่สาดใส่กัน แล้วทำให้รู้สึกกดดันหรือเจ็บปวดหัวใจได้ มันจะส่งผลเสียในระยะยาวนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ปัญหาจะคลี่คลาย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสร้างปัญหาใหม่ เมื่อความรักกลับมาเข้าใจหรือปองดองกัน แนะนำว่าให้เว้นวรรคการงอนกันหรือการไม่เข้าใจกัน ให้ผ่านพ้นช่วง2สัปดาห์นี้จะดีมากๆค่ะ แล้วก็ความเข้าใจมันจะทวีคูณ ความอบอุ่นใจมันจะมากขึ้น นี่คือคำเตือนของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot แต่อย่างน้อยก็ตามคุณจะปรับความเข้าใจกันได้ ลดความรู้สึกตึงเครียดในครอบครัวและในความเป็นคู่รักของคุณลงได้อย่างมากๆค่ะ นี่คือภาพรวมของคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ ที่นักพยากรณ์วาสนานำมาฝากกัน ส่วนใครใจดีจะลงเวลาให้ในคอมเมนต์ความคิดเห็นก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ นักพยากรณ์แหมอาจจะไม่ได้ทำให้นะคะ จริงๆแล้วฟังยาวๆไปก็ได้ค่ะ เผื่อคุณอาจจะมีเพื่อนคุณใครก็ตามที่คุณรู้จักเกิดวันอะไรจะได้นำสารนี้ไปถึงเขาด้วย หรือแชร์ไปให้เขานะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ ฝากแชร์คลิปเป็นค่าครูนะ ปรารถนาให้ผู้แชร์คลิปทุกท่านพบเจอความรักและความราบรื่นของหัวใจอย่างมีความสุขค่ะ ส่วนใครสนใจดูดวงส่วนตัว สนใจเรียนไพ่ยิปซีนะคะ ดูรีวิวได้จัดเต็มค่ะ สอนใจดีแค่ไหนลูกศิษย์คงจะมีลูกศิษย์นักพยากรณ์ 75 ก็มานะคะ เพราะฉะนั้นคุณลองเปิดหรือ เปิดใจหรือเขาเรียกว่าสร้างความเป็น Limited Edition ให้กับการพยากรณ์ตามตำรานะคะ ไม่ได้ตามความเพ้อฝันนะ ตามตำรา ตามเรื่องราวที่ถูกเขียนขึ้น ตามตำรา และศาสตร์ของไพ่ทาโร่ไม่ใช่ไทยแท้ เป็นของชาวต่างชาติ และตามตำราของชาวต่างชาติด้วย ถ้าสนใจมาเรียนกันนะคะ ID Line อยู่บนหน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ทุกอย่าง เกิดขึ้นตามตำรา ส่วนสิ่งที่คุณปฏิบัติฝึกฝน อาจจะก่อให้เกิดเซนส์บางอย่างเป็นแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ